สวัสดีครับพี่ๆพบกับไอซ์เช่นเคยครับแน่นอนพบกับต้องพบกับรถยนต์ Ford นะวันนี้จะพาพี่ๆมาชม สไตล์ออฟโรดนะครับกับ Ranger Ranger รุ่นเริ่มต้นกับตัวรุ่น XLS เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร พละกำลังล้นเหลือในเรื่องของการเดินทางแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเป็นการรังสรรค์ในโปรโมชั่นที่พี่ๆสามารถเลือกได้นะจะเลือกเป็นแบบราคาพิเศษจากทาง Ford เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือจะเลือกโปรออกรถพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้จะพามาดูรถของ พี เอฟ สี่ คันนี้นะครับของคุณ เมย์นะนี่จัดเต็มกับชุดเหล็กรอบคันนะครับ มีอะไรบ้างแล้วจะพาพี่มาดูทีละจุดเลยนะคันนี้เป็น XLS อย่างที่อาร์ตบอกไปนะครับปกติหน้าตาเขาไม่เป็นแบบนี้หรอกนะเปลี่ยนชุดกระจังหน้าเป็นตัวของ RENDON นะครับคันนี้เนี่ยสามารถรังสรรค์สีได้ตามความชื่นชอบนะอยากได้สีเหลืองเขียวแดงขาวน้ำเงินแสดแดงก็บอกได้เลยนะพี่ๆเดี๋ยวช่างจัดการรังสรรค์ให้นะครับไฟสิวสามจุดตรงนี้สามารถเลือกได้สองสีมีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ เพื่อเป็นการคุมโทนหรือจะเรียกแบบเป็นแบบ monotone ก็ได้นะครับแต่นี้เนี่ยเรียกเป็นสีเหลืองให้ตัดกับสีขาวที่มีไฟตัว Daytime Running Light นะครับเปิดมาเป็นไฟสามขีดแบบนี้นะครับทำงานควบคู่กับไฟ C-Clamp ที่เป็นไฟสัญลักษณ์ตัวสไตล์ของรถยนต์ Ford เรานั่นเองนะไฟหน้าเป็น Reflector แอล อี ดี ตั้งแต่รุ่น XLS นะครับมีความอัจฉริยะในเรื่องของการเปิดปิดไฟแสงเปิดปิดไฟหน้าให้เราด้วยเนาะด้านหน้าก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับแล้วก็ชุดกันชนด้านหน้าเป็นงานชุดเหล็กจาก Outlander นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้นะตามความชื่นชอบ ถ้ากังวลเรื่องของน้ำหนักก็ใส่เป็นชุดสเกิร์ตของ Victor นะครับอยู่ในโปรโมชั่นเดียวกันสามารถพูดคุยกันได้เลยนะ ส่วนด้านข้างคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเป็นสไตล์ออฟโรดแต่นะครับอยากใช้ในชีวิตประจำวันได้อยากเข้าห้างอยากไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดไม่มีขีดจำกัดใดๆเลยก็ใช้ feeling รถตัวเดิมๆนะครับที่เป็นโช้คตัวมาจากโรงงานนะครับแล้วก็ความสูงโรงงานแต่ว่าเปลี่ยนมิติของตัวล้อจากล้อเดิมที่เป็นขอบสิบเจ็ดใส่เป็นขอบยี่สิบนะครับเพื่อความ luxury ของตัวรถนั่นเองนะแล้วก็เปลี่ยนยางในสไตล์เป็นสไตล์ออฟโรดของยาง Density Tire เป็นยาง Rugged Terrain สามารถขับขี่ได้ทุกสภาพถนนเช่นเดียวกันนะครับคุมโทนล้อด้วยการใส่คิ้วล้อขนาดใหญ่เป็นลายฟันเฟืองหรือจะเลือกเป็นลายหมุดเงินหรือจะเลือกเป็นแบบตัวเล็กๆเป็นแบบ Raptor ก็สามารถเลือกได้ขึ้นอยู่กับการรังสรรค์ของพี่ๆสามารถพูดคุยในเรื่องของรูปแบบการตกแต่งที่มีมากกว่าสิบรูปแบบให้พี่ได้เลือกสรรอยู่แล้วนะครับด้านข้างตัวรถนี่ก็ clean clean เนาะสีดำนะครับสไตล์ลุยก็ ไม่เคลือบแก้วก็ wrap ฟิล์มใสก็ได้เพื่อความหล่อของตัวรถนะครับส่วนด้านบนนะเสริมความหล่อด้วยไฟที่เป็นไฟแก็บหลังคาที่เป็นในสไตล์ออฟโรดเนาะสามารถเลือกสีได้มีสองสีมีสีเหลืองกับสีขาวพร้อม roll bar ราวหลังคาขออภัยราวหลังคานะเป็นสไตล์ของ Wildtrak แต่ตัวนี้ไม่สามารถยึดโหนได้นะพี่ๆเพราะมันเป็นงานซิลิโคนถ้ายึดโหนไปนี่หลุดทั้งหลุดทั้งยวงเลยนะบอกเด็กล้างรถด้วยนะครับบันไดเปลี่ยนจากบันไดเดิมเป็นบันไดแต่งของ TWI นะครับสามารถที่จะ รังสรรค์ได้จะเอาเป็น Hamer Outlander หรือจะเอา TWI ก็ได้นะครับ roll bar ด้านท้ายครับเลือกความหล่อได้ตามความชื่นชอบเลยคันนี้เนี่ยพี่เมย์เลือกเป็นตัวของ Extreme Bull Bar นะครับเป็นรูปทรงที่มีมิติ สไตล์สามมิติเลยหล่อทีเดียวนะครับ หรือจะเลือกเป็นแท็กท่อคู่อย่างของ Outlander หรือ Hamer ก็ได้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละท่านเนาะ ด้านท้ายใส่บัมเปอร์ครอบโลโก้เอาไว้แต่ว่าเว้นกล้องมองท้ายไว้ให้เหมือนเดิมนะตอนนี้เป็นของงานสำนัก Y จะใหญ่มากนะครับตัวนี้จะใหญ่มากก็เพิ่มมิติของตัวรถให้เป็น น่าจะแปดมิติได้เลยนะมันใหญ่จริงๆนะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้ตามความชื่นชอบกันชนท้ายก็เป็นงานเหล็กของ Outlander นะครับ เอ็ก แอล เอส ไฟท้ายเนาะเป็น L อ่าหลอดฮาโลเจนทุกหลอดอยู่แล้วสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากจะได้รถยนต์ Ford นะครับไม่ว่าจะเป็น Ranger สไตล์ออฟโรดแบบนี้หรือจะเป็น Everest เจ็ดที่นั่งสามารถพูดคุยกันได้เลยตรงๆช่องทางนี้นะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่งหรือพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่าง อยากให้อาร์ต แนะนำโปรโมชั่นไหนหรืออยากได้ฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้รถประเภทใดสามารถพูดคุยกันได้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอยากได้ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานหรือข้อสงสัยในรถยนต์พูดได้ตรงนี้เลยและฝากรถของพี่มีไว้ด้วยรถหล่อๆแบบนี้อยากได้รถหล่อทักหาได้เลยสำหรับ
Bailando contigo.
วันนี้ขอบคุณท่าน
Let's go. No, your body's got a rhythm I can't ignore.
สวัสดีครับ
When you move like that, I'm wanting more. The way you stand, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in.